<laughs> ตลาด ของกินสุขธาตุหลวงนะครับ มันก็จะมีโซนร้านอาหารนะครับซินดาด ร้านคาเฟ่นะครับ เดิน เป็นอาคารอะไรไม่รู้เนี่ย อะไรแห่งชาติแห่งชาตินะฮะ สภาหรือเปล่าคือต้องขออภัยสายตาผมไม่ดีจริงๆมันอ่านได้นะ แต่ผมใส่แว่นแล้วผมอ่านไม่ได้ <laughs> ถ้าถอดแว่นยิ่งอ่านไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเด่นนะครับก็เป็นสนามหลวงนั่นแหละประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับคนมาออกวิ่งออกกำลังกายกันนะฮะ <laughs> ผู้สาวน่ารักดีมาวิ่งออกกำลังกายนะฮะ มาเตะบอลมาทำกิจกรรมกันนะครับครอบครัว พระธาตุหลวงก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว นะครับของนครหลวง Vientiane นะครับ เดิมทีเนี่ยตรงพระธาตุหลวงเนี่ยเป็น ปราสาทหินนะครับมีอายุเป็นพันปีนะ ก็แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของ เขมรโบราณนะครับมันแผ่มาถึงแอ่ง Vientiane ตรงนี้นะครับ อาณาจักรโคตบูรณ์เก่านะครับ คือแคว้น Vientiane เนี่ยถือว่าเป็นอาณาจักรโคตบูรณ์เก่าเป็นอาณาจักรลาวเก่าแก่ที่สุดนะฮะ อาณาจักรของคนลาวที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ กินพื้นที่แอ่งสกลนครแล้วก็ต่อมาก็โยกย้ายมาแอ่ง Vientiane นะครับ มันมีตำนานที่เกี่ยวพันอะ ว่าคนจากเมืองหนองหานหลวงอพยพโยกย้ายมาที่ เนี้ยนะครับมาสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะแต่ว่า มันก็เห็นการเชื่อมโยงกันของ คนทางแอ่งสกลนครนะครับ กับทางแอ่ง Vientiane หมายถึงว่าการโยกย้ายสร้างบ้านแปลงเมืองนะฮะ เข้าใจว่า Vientiane เนี่ยน่าจะเป็น สาเหตุของการโยกย้ายเนี่ยก็ อาจจะหาทำเลที่ตั้งเพื่อที่จะ เข้าถึงแหล่งทรัพยากรนะครับของป่า เพราะว่า Vientiane เนี่ยเป็น เมืองที่มีภูมิศาสตร์เนี่ยมีแม่น้ำเชื่อมมา โอ้เยอะเลยนะครับเชื่อมกับตอนในนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำงึมนะครับน้ำงึมนี่ก็เชื่อมไปถึงโน่นนะภูเพียงเชียงขวางนะครับเกือบ300กว่ากิโลนะครับ น้ำเงียบ พูดผิดนะครับ น้ำหลีกนะครับหรือว่าทางนี้ก็ออกเสียงลิกนะฮะ โอ้นี่ ท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะ น้ำซองเนี่ยนะครับก็ไปเชื่อมกับทางเมืองกาสีทางเมืองนั่นนะฮะ แล้วก็แม่น้ำโขงก็เชื่อมไปโน่นนะครับ ไปถึงหลวงพระบางนะครับดังนั้นสินค้าของป่าเนี่ยมันจึงมาไหลลงมาตรงนี้ได้ง่ายกว่าทางนครพนม นครพนมก็เป็นเขต ศูนย์กลางการปกครองของแคว้นโคตบูรเก่านะฮะทางนั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยการเชื่อมโยงกับ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่สำคัญท่าเรือที่สำคัญนะครับคือ สะเทิมตอนนั้นสะเทิมเนี่ยเป็นท่าเรือที่สำคัญนะครับสะเทิมอยู่ที่อ่าวมะตะมะ ประเทศเมียนมาในปัจจุบันนะครับ มันก็จะมี เส้นทางสายไหมโบราณที่สำคัญเลยนะครับสะเทิมมายัง Vientiane เนี่ยนะฮะ ก็ก่อให้เกิดบ้านเล็กเมืองน้อยเกิดขึ้นนะฮะ นี่คือการเกิดขึ้นของ Vientiane เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับในอดีตนะฮะ ในขณะที่เป็นสะเทิมแล้วก็ยังมีเส้นทางที่มันเชื่อมกับละโวลพบุรีได้ง่ายนะครับ ส่วน ทาง แอ่งสกลนครเมืองทางเมืองนครพนมนะมันจะไปเชื่อมกับจามนะฮะนอกนั้นก็ไปเชื่อมกับทางอื่นได้ยากหน่อยนะ อันนั้นจากจามนะฮะมันจะข้ามทะเลไปทางนั้นนะฮะ ทางเมืองเซโปนทางนั้นนะฮะก็จะข้ามไปได้ ดังนั้นทำเลที่ตั้งของ Vientiane มันเหมาะสมกว่าในการที่จะ เข้าถึงแหล่งทรัพยากรนะครับสมัยก่อนมันต้องเป็นของป่านะฮะ โอ้นี่อะไรเนี่ย มะพร้าว ดูคนขาย ดูครับ อ๋อไกด์ เขาพูดจีนได้ไงแล้วนี่ลูกค้าเขาแบบมาเลยเนี่ยมาขายช่วยแม่ค้าโอ้ อันเนี้ยนี่คือแม่ค้านะครับ แต่นั่นคือไม่พ่อค้าช่วยนะ แม่นบอก <laughs> ว่าพูดจีนได้ดูน่ารักดีนะดู อันนี้แม่ค้านี่สบายเลยมีคนซอย <laughs> โทษทีนะ ลูกค้าโอ้ ขายแป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ย ขายแป๊บเดียวจะหมดละ อ๋อเนี่ยดูน่ารักดีดูเขาตำมะพร้าวโอ้ดู แอบถ่ายเนาะ โอ้น่ารักดีอ่ะ <laughs> เออ น่ารักดีนะฮะ เออน่ารักดีอ่ะ คือลืมพูดต่อนะครับพอ Vientiane มีความสำคัญ ก็ยังติดต่อค้าขายกับทางพระนครอยู่แล้วนะครับและพอพระนครเรืองอำนาจนี่ก็แน่นอนก็เสร็จนะฮะ อาณาจักรพระนครเนี่ยละโวก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรพระนครด้วยนะครับ ดังนั้นก็แผ่อำนาจมาจนถึงเนี้ยนะครับ ก็เป็นปราสาทหินตรงเนี้ยนะฮะ การสร้างพระธาตุหลวงในองค์พระธาตุหลวงเนี่ยสร้างหลังจากที่ พระเจ้าไซเศรษฐาธิราชนะครับ ได้ โยกย้าย จากหลวงพระบางลงมาเอา Vientiane เป็นราชธานีนะครับแล้วก็สร้าง วัดสร้างสัญลักษณ์ เพื่อแสดงถึงอำนาจของพระองค์นะครับ ก็นอกจากพระธาตุหลวงก็ยังมีพระธาตุอะไรพระธาตุบางพวนพระธาตุเชิงชุมพระธาตุพนม พระธาตุอิงฮังนะครับแล้วก็มีวัดอีกหลายวัดนะครับ อันนี้คืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าไซเศรษฐาธิราชนะกษัตริย์สองแผ่นดินนะครับ คือเป็นกษัตริย์ล้านนาก่อนนะครับ เป็น คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่นะฮะ <laughs> ผมเคยทำคลิปมาหลายครั้งแล้วนะครับบุญหนักศักดิ์ใหญ่เพราะว่ามีพ่อคือเป็นพระเจ้าแผ่นดินล้านช้างซึ่งสมัยนั้นคือเรืองอำนาจมากนะครับ มันจะเป็นยุคที่ล้านช้างเรืองอำนาจมากนะครับเพราะมีหลังอิงคือจีนนะครับ ในขณะที่พระราชมารดาหรือแม่นั้นคือเจ้าหญิงเชียงใหม่ ซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์เชียงใหม่นะครับพระเกศแก้วนะฮะ กับมหาเทวีจิรประภานะครับลองคิดดูว่าเป็นบุญหนักศักดิ์ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ก็ การเกิดการครองราชย์ของพระองค์ก็อยู่ในยุคของราชวงศ์ตองอูเรืองอำนาจนะครับ มันก็ต้านทานได้ยากนะครับก็เลยหนีอำนาจของ บะเยงนองนะครับ จากเชียงใหม่ไปหลวงพระบางจากหลวงพระบางลงมานี่นะครับแต่ก็ยัง ตามมารังควานอยู่นะ แต่ว่าก็เป็นกษัตริย์พระองค์เดียวนะครับที่ไม่ยอมก้มหัวให้บะเยงนองนะครับจนถึงขั้นบุก Vientiane ถึงครั้งที่3นะฮะ ถึงยึดได้นะครับครั้งที่3นะคือพระเจ้าไซเศรษฐานี่ สวรรคตไปแล้วนะครับ ก็ เอาอะไรอะ เอาทูตมานะครับ คือตอนนั้นยึด ลูกสาวแล้วก็น้องชายของพระองค์นี่เป็นตัวประกันไว้แล้วครับพอ พระองค์สิ้นพระชนม์นี่ก็ส่งทูตมาขอให้น้องชายพระองค์เป็นกษัตริย์นะ ว่าอย่างนั้น นะ ทาง เจ้าแสนสุรินทร์มั้งนะ จับทูตฆ่าทิ้งเลย <laughs> ก็ทำให้บะเยงนอนโกรธจัดนะฮะยกทัพมาตีแล้วก็แตกจริงๆด้วยนะครับตอนนั้นนะแล้วก็ พระเจ้าวรวังโสก็ได้มาเป็นครองที่ ครองล้านช้างอยู่ ขนาดหนึ่งนะครับ ก็เป็นยุคที่ล้านช้างนั้นโอ้เกิดกาลียุคนะครับ ก็ไม่ขอเล่าถึงนะครับก็ขอให้พูดถึงที่มาที่ไปของพระธาตุหลวงนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ พระเจ้า ไซเศรษฐาธิราชนี้ก็เป็นกษัตริย์ที่สร้างอะไรหลายๆอย่าง ทั้งสองฝั่งโขงนะครับทั้งในสปป.ลาวและก็ประเทศไทยนะครับ พระพุทธรูปวัดพระธาตุนะครับ เป็นมรดกตกทอด ให้คนสองประเทศบูชากราบไหว้จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ให้ออกเสียงเป็น พระเจ้าไซเศรษฐานะครับหรือว่าชัยเศรษฐา ธิราชเศรษฐานะครับ เศรษฐาเศรษฐีนะครับไม่ใช่ชัยเชษฐานะครับ เพราะว่าพระเจ้าชัยเศรษฐาเนี่ยมันเป็นสำเนียงลาวนะฮะแล้วก็แปลว่าเป็น อะไรล่ะเป็นประเสริฐอ่ะเป็น มีชัยอันประเสริฐนะครับ น่าจะเป็นชื่อที่ถูกต้องนะฮะ สวยงามครับ ที่ เด่น ธาตุหลวง นครหลวง Vientiane วันที่30 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ก็มีกระแสในปัจจุบันนะครับว่าเรื่องเขมรโบราณกับขอมนะครับก็มีคนไม่อยากให้ใช้คำว่าเขมรโบราณนะครับ ก็ให้ใช้ขอมแทนแล้วก็พยายามจะตีคำว่าขอมนี่เป็นชนชาติหนึ่งนะฮะ เขมรเนี่ย เป็นพวกป่าเถื่อนเป็นพวก อนารยชนประมาณนี้พวกขอมเป็นพวกประเสริฐเป็นผู้สร้าง นครวัดนี่นี่โน่นนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนในความหมายของลาวนะครับขอมคือคนพระนครนะครับก็คือคนเขมรนั่นแหละครับ ขอมกร่อนมาจากคำว่ากรอมนะครับโกรมนะฮะแปลว่าพวกที่อยู่ทางใต้ครับ พวกที่อยู่ทางใต้ของลาวก็จะเป็นพวกไหนได้ล่ะครับนอกจากพวกเขมรนะครับ แล้วก็ลพบุรีหรือละโวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรพระนครนะครับ โอ้โห พี่มายด้วยนะครับ เป็นตระกูลสำคัญเลยนะฮะของพวกนี้นะฮะแผ่อำนาจเนี่ยฮะ ในยุคของเขาเรืองอำนาจนะครับ นักท่องเที่ยวจีนนะครับ ส่วนในยุคปัจจุบันผมอยากบอกให้ฟังนะครับว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะไปพูดถึงเรื่องอดีตเนี่ยโอ้อันไกลโพ้นเนี่ยมันก็จะเอาจิตสำนึกของคนปัจจุบันนั่นแหละครับไป จับ นะฮะเถียงกันอีก10 ชาติก็ไม่จบนะครับ ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะว่า คนที่ชาวสยามในปัจจุบันหรือว่าคนไทยในปัจจุบันเนี่ย มันนับหาเชื้อกับคนในสัก 300-400 ปีไม่ได้หรอกครับ มันเป็นคนอพยพมาใหม่ทั้งนั้นนะครับเหมือนกับคนลาวในปัจจุบันนี้ก็ จะหาคนลาวแท้ๆก็ไม่ได้อะ <laughs> หมายถึงว่าเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ โอ้ <coughs> ยังไม่เจอน้องตุ๊กเลยครับ มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย คือมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ ผมบอกว่าจะเดินธาตุหลวงเนี่ย ยังไม่เห็นเลย ปัจจุบันก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวจีนก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งเพียบนะครับ พี่น้องคนไทยก็ เยอะเหมือนเดิมนะครับ บังเอิญมา ขอใช้ Wi-Fi ที่ Amazon ธาตุหลวงเนี่ยนะครับ มาละเจ้าตุ๊กมาละ ตรงตลาดเนี่ยนะฮะตลาดธาตุหลวงเนี่ยมาแล้วนะ มาละ เนี่ย
คลิปเลย
เรียบร้อยแล้ว
ไปเลาะใส่ละ ไปเลาะใส่ได้หรอมา
ไปนี้เด้กับ
หาก็มาหอน
ธาตุหลวงเนี่ยไอไปมาแล้วเรียบร้อย
ไปมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วจะบ่มาเจ้าของบ่เฝ้ามาติดต่อกับบ่ได้ หลายละยามแรงอ่ะ รถหลายลาวเฮา เดี๋ยวจะพาไปกินปิ้งไก่หน้าป่งนะครับ
ไปกินปิ้งไก่เหรอ ไก่เนาะ
ปิ้งไก่
ไก่นาป่ง
มันจังได้คุยกันพร้อมอ่ะนะ น้องสาวมารับนะให้ตุ๊กมารับตุ๊กตามารับแล้ว ว่าจะได้เจอกันรถมันติด
ก็เป็นชั่วโมง
คือ มาช้ารถติดอ่ะ แซ่บขนาดเลย บ้านโพนทัน
ดินนี่แห้งหลาย วันละบอก
เอ๊ะปิ้งไก่นาป่ง พอแล้ว ปิ้งไก่นาป่งนะฮะ สาขา Vientiane คือปิ้งไก่นาป่งเนี่ย ต้นตำรับมันอยู่ที่บ้านนาป่งเมืองคงเซโดนแขวงสารวันนะครับ จนเป็นชื่อของคำขวัญ หนึ่งในคำขวัญของแขวงสาละวันนะครับ คือหมากพร้าวนาไซปิ้งไก่นาป่ง เหล้าขาวเมืองคงรำวงสาละวันนะฮะเนี่ยปิ้งไก่นาป่ง เอามาดูก่อน ไม่ต้องไปกินไกลถึงนาป่งนะกินที่ Vientiane ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงเมืองคงแขวงสาละวัน <laughs> นี่นะครับ ปิ้งไก่นาป่งปิ้งสดๆใหม่ๆบ่มีปิ้งไว้บ่มีปิ้งไว้เนาะปิ้งสดๆเลย ข้างในนะไปนั่งกินกันข้างในนะครับ นี่นะครับมาแล้วหน้าตาปิ้งไก่ อันนั้นตำหมักหุ่งนะครับ ปิ้งไก่นาป่งแต่ได้กินที่ Vientiane ไม่ได้กินที่นาป่ง <laughs> มากินกับน้องสาวนี่แหละครับน้องตุ๊ก
เสื้อนี่มายังซิมอยู่
ไอ้มันเดี๋ยวอันนี้บ่เบิร์ดเดี๋ยวยิ้มก่อนได้
เดี๋ยวอิ่มก่อน
เนี่ยกินนี่ ซิมนี่เป็นยังไงซิมเบิ้ง
ซิมปิ้งไก่มันกันเด้อ
เอาซิมปิ้งไก่เบิ้งดูเป็นยังไงแซ่บบ่
ปิ้งไก่นาป่งเราขาวมือ
ขาดแต่เหล้าขาว
ลำวงสาละวัน ขอใส่มือเด้อ
เอาเลย แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
จายเอกลองซิมมึงดู
มาเฮาทายฮะ
เออ
แซ่บบ่
มันเป็นไก่ลาดนะ
แม่นเป็นไก่หวานเนาะ
ไก่บ้าน มันที่แบบว่า
นัวนัว นัวนัวแบบ
ไก่ลาดนี่จะโอเคกว่า ไก่พันธุ์อยู่แล้วนะครับเนื้อมันจะเป็นไม่เหมือนกับไก่พันธุ์นะไก่ฟาร์มนะฮะ ปิ้งไก่ที่ลาวเนี่ยเป็นไก่ลาดนะครับคือไก่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเริ่มเปิบแล้วนะครับ อัน มีหมู่มาบ่นำมาบ่
มี
โทรบอกเราบ่ บอกให้ไปมาได้เดี๋ยวกินบ่เบิดได้ดิ
ไม่แซ่บ โดย
แล้วกินบ่เบิดได้ คือเนื้อมันจะแน่นนะครับเนื้อไก่ลาดไก่บ้านเนี่ยมันจะเนื้อแน่นนะครับมันจะไม่เนื้อยุ่ยเหมือนกับไก่พันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีแจ่วสูตรของเขาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ตำบักหุ่งนี่แซ่บครับส้มตำเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วก็จะมีน้ำซุปให้ซดนะครับ คือคนลาวมันขาดการซดน้ำไม่ได้
ขาดแกงบ่ได้
ขาดไม่ได้ต้องซด เดี๋ยวเราจะลองซดดูว่ามันจะแซ่บไหม นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นไงอร่อยไหม
สด อร่อยนะครับแซ่บ กิน อยู่ซ้ำเหนือบ่ค่อยมีเลยปิ้งไก่อันแบบจังซี่นะ
มีแต่ว่าบ่แม่น
มันบ่แซ่บปานใดอ่ะ
ของอัน <laughs> มันบ่แม่นของอันปิ้งไก่นาป่ง
บ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะ
แต่แบบบ่ค่อยเห็นนั่นเขาปิ้งเนาะ อยู่ทำเหนือแบบปิ้งเป็นโต
บ่ค่อยมี มันบ่ค่อยปิ้งเป็นโตมันแค่ปิ้งเป็นไม้อย่างซื่อ แซ่บครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ ก็ได้เลย กินบ่เนี่ย บรรยากาศร้านปิ้งไก่นาป่งนะครับก็คนไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับมาตอนค่ำอ่ะ เขาจะเยอะตอน กลางวันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะกินข้าวแล้วพนักงานกินข้าว <laughs> เราก็ได้เวลากลับนะครับเพราะว่ารถมันก็เบาบางแล้วนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นสัก5 โมงแลงนะครับ6 โมงแลงนะรถ เยอะครับนครหลวง Vientiane นะครับบอกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เลยเนี่ย แต่ก็ยังปิ้งอยู่นะยังปิ้งไก่อยู่นะครับ ยังปิ้งไก่อยู่นะ เนี่ยปิ้งยังปิ้งอยู่ ทำทามแน่ไหมค่ะ มือหนึ่งปิ้งจักร้อยไหมจักร้อยโตจักร้อยโต
ร้อย
ฮะ
ร้อย
120โต โอ้หลายเติบด้วยเนาะ120เนาะ120 คาเฟ่อเมซอน
นี่ก็เป็นตาเลาะอยู่เลยเนาะ
ศูนย์กวดกาเทคนิคพาหนะ โอ้ของกินกันหลายแล้วเนี่ย
แถวนี้เป็นยานดังเลย
แม่นบอก
ยานดังมหาลัยรัตนะ
อ๋อรัตนะ ศูนย์การค้าพาร์คสันนะครับ
ว่าทำไมง่าย
มีงาน
ตรงนี้มาแล้วมาหลอก
ใช่
ว่าทางเขาเลย
จอดข้างหน้าเลย
เนี่ย
เออ เดินไปหน่อยนึง จอดนี่แหละ ถึงแล้ว